การขอพิจารณาคดีใหม่ภาคปฏิบัติแบบเข้าใจง่ายใน 5 นาที การขอพิจารณาคดีใหม่เนี่ยคือการที่จำเลยซึ่งถูกศาลพิพากษาให้แพ้คดีเนื่องจากไม่ได้เข้าไปต่อสู้คดี ไม่ว่าจะเป็นเพราะไม่ทราบว่าถูกฟ้อง ขณะถูกฟ้องเนี่ยไม่ได้อยู่ตามบ้านตามที่ถูกส่งหมายเรียก หรือขณะที่ถูกฟ้องนั้นตัวเองเดินทางออกไปนอกประเทศทำให้ไม่ได้รับหมาย ไม่ว่าจะสาเหตุใดก็แล้วแต่เนี่ยจำเลยที่แพ้คดีเพราะว่าไม่ได้เข้าไปสู้คดีที่ศาลเนี่ยมีสิทธิ์ในการดำเนินการได้2อย่าง อย่างแรกคือการยื่นอุทธรณ์คัดค้านคำพิพากษา กับอย่างที่2คือการขอพิจารณาคดีใหม่ ซึ่งธรรมดาแล้วเนี่ยไอการอุทธรณ์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เพราะว่าการที่ไม่ได้เข้าไปสู้คดีตั้งแต่แรกไม่ได้ยื่นให้การจะอุทธรณ์ให้ชนะคดีเนี่ยเป็นไปได้ยากมาก แล้วทางปฏิบัติแล้วเนี่ยกว่าเราจะรู้ว่าเราเนี่ยถูกฟ้องคดีมันก็เลยกำหนดระยะเวลายื่นอุทธรณ์1เดือนไปแล้ว ดังนั้นแล้วทางปฏิบัติจริงๆ กระบวนการที่จะทำให้จำเลยที่แพ้คดีเนี่ยกลับมาต่อสู้คดีได้อีกครั้งมีอย่างเดียวเท่านั้นเองคือการขอพิจารณาคดีใหม่ การขอพิจารณาคดีใหม่เนี่ยมันมีกำหนดระยะเวลายังไงจำหลักง่ายๆเลยว่าธรรมดาแล้วเนี่ยเมื่อศาลพิพากษาให้ใครแพ้คดีเนี่ยศาลจะต้องส่งคำบังคับให้ผู้ที่แพ้คดีเนี่ยปฏิบัติตามคำพิพากษา เช่นบอกว่าคุณจะต้องชำระเงินภายใน 15 วันนะ คุณจะต้องออกที่ดินภายใน 15 วันนะ คุณต้องทำอย่างนู้นอย่างนี้ภายใน 15 วัน อันนี้เขาเรียกว่าคำบังคับ เมื่อมีการส่งคำบังคับแล้วเนี่ยนะครับจำเลยจะต้องยื่นคำร้องขอพิจารณาคดีใหม่ภายใน 15 วันนับแต่วันที่ส่งคำบังคับ อันนี้คือหลักการเบื้องต้น แต่ถ้าหากการส่งคำบังคับนั้นเนี่ยมันเป็นการส่งโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ตัวอย่างเช่น ส่งไปตามที่อยู่ที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง ส่งไปผิดบ้าน อย่างเงี้ยถือว่าการส่งคำบังคับไม่ชอบด้วยกฎหมาย จำเลยมีสิทธิ์ยื่นคำร้องขอพิจารณาคดีใหม่ได้ตลอดนะครับ แต่หากการส่งหมายเนี่ยชอบด้วยกฎหมายแล้วนะครับ แต่ว่าเราไม่ทราบเรื่อง ตัวอย่างเช่น ตอนที่ส่งคำบังคับมาเราก็ยังไม่อยู่บ้าน คนในบ้านรับหมายไว้แล้วไม่บอกให้ทราบอะไรเนี่ยกำหนดระยะเวลาก็คือ 15 วัน แต่หากเรามาทราบทีหลังนะครับว่าหลังจากการส่งคำบังคับไปแล้วทำให้เราไม่รู้เลยว่ามีการส่งคำบังคับเนี่ยก็ถือว่ามีพฤติการนอกเหนือไม่อาจบังคับได้ ก็สามารถยื่นภายใน 15 วันนับแต่วันที่ทราบเรื่อง ตัวอย่างเช่น เมื่อมีการส่งคำบังคับมาแล้วนะตอนนั้นเราไม่ได้อยู่บ้านไปทำงานอยู่ต่างประเทศ เอาบ้านให้คนอื่นเช่า เจ็บป่วยหนักนอนอยู่โรงพยาบาล เมื่อเรากลับมาเราทราบเรื่องเมื่อไหร่ก็คือภายใน 15 วันนับแต่เราทราบเรื่องกำหนดระยะเวลาเนี้ยมันจะไม่เกิน 6 เดือนนับแต่วันที่มีการยึดทรัพย์หรือบังคับคดีไปแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าเราจะรู้หรือไม่รู้ว่าถูกฟ้องคดี ไม่รู้จะได้คำบังคับอะไรก็แล้วแต่ถ้ามีการยึดทรัพย์ไปแล้วเกินกว่า 6 เดือนเนี่ยขอพิจารณาคดีใหม่ไม่ได้ สรุปง่ายๆนะครับว่าการขอพิจารณาคดีใหม่เนี่ยต้องยื่นภายใน 15 วันนับแต่วันที่ส่งคำบังคับ หากเราไม่ทราบว่าถูกฟ้องร้องดำเนินคดีไม่ได้รับทราบคำบังคับเนี่ยก็สามารถยื่นคำร้องขอพิจารณาคดีใหม่ได้ภายใน 15 วันนับจากวันที่เราทราบเรื่องนะครับแต่จะกรณีเป็นยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเราไม่สามารถยื่นคำร้องขอพิจารณาคดีใหม่หากมีการยึดทรัพย์บังคับคดีไปแล้วเกินกว่า 6 เดือน หลักการบรรยายคำร้องขอพิจารณาคดีใหม่เป็นยังไงสำหรับหลักการบรรยายคำร้องเนี่ยผมอยากให้ไปดูหลักเบื้องต้นเกี่ยวกับการยื่นคำร้องคำขอคำแถลงต่างๆที่ผมเคยได้ทำคลิปไว้เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ส่วนเทคนิคเฉพาะสำหรับการยื่นคำร้องขอพิจารณาคดีใหม่เนี่ยข้อแรกนะครับเลยเราก็ต้องบรรยายสาเหตุที่เราขาดนัดไม่ได้เข้ามาต่อสู้คดีเป็นเพราะอะไร อันนี้คือข้อแรกนะครับต้องบรรยายว่าสาเหตุทำไมถึงไม่ได้เข้ามาต่อสู้คดี ข้อ2เนี่ยก็จะต้องบรรยายข้อคัดค้านคำพิพากษาของศาล อธิบายง่ายๆเลยว่าไอ้ข้อนี้จะต้องบรรยายว่าหากเรากลับเข้ามาสู้คดีแล้วเราจะชนะคดีได้ยังไง ตัวอย่างเช่น คดีเนี่ยเป็นคดีเรื่องเงินกู้โดนฟ้องมา 500,000 บาทเนี่ยเราก็ต้องบรรยายไปว่าเอ๊ะความจริงแล้วสัญญากู้ตัวนี้เป็นสัญญาปลอมนะหรือเรามีการชำระเงินไปแล้วบางส่วนหรือว่ามันเป็นนิติกรรมอำพรางก็ต้องบรรยายไว้ให้ชัดเจนว่าเราจะต่อสู้คดีเนี่ยเป็นยังไงต่อมาข้อ3เนี่ยจะต้องบรรยายไว้ด้วยว่าการยื่นคำขอพิจารณาคดีใหม่ของเราเนี่ยเป็นการยื่นภายในกำหนดเวลาอย่างที่ผมอธิบายตั้งแต่ข้อแรกแล้วตัวอย่างเช่นเราบอกเลยว่าคดีนี้เราได้รับคำบังคับมาเมื่อวันที่1มกราคมยื่นคำร้องขอพิจารณาคดีใหม่ในวันที่7มกราคมซึ่งเป็นวันที่ส่งคำบังคับไม่เกินกว่า15วันก็เป็นการขอพิจารณาคดีใหม่ภายในเวลาที่กฎหมายกำหนดข้อ4นะครับหากเรายื่นเวลาเกินกว่าเวลาที่กฎหมายกำหนดก็ต้องบรรยายเหตุที่ทำไมเราถึงมายื่นล่าช้าตัวอย่างเช่นคดีนี้มีการส่งคำบังคับเมื่อวันที่1มกราคม2565ปรากฏว่าเรามายื่นเมื่อ1มีนาคม2565เราก็ต้องบรรยายว่าขณะที่ส่งคำบังคับเนี่ยเราเดินทางอยู่ต่างประเทศเราไม่ทราบไม่เห็นคำบังคับคำบังคับมันหลุดหายไปส่วนข้อ5อันนี้เป็นเทคนิคพิเศษนะครับกฎหมายไม่ได้เขียนไว้แต่ผมบอกไว้เลยว่าควรทำคือจะต้องมีการบรรยายสาเหตุสมควรที่ศาลควรจะให้พิจารณาคดีใหม่คล้ายๆกับการขออนุญาตยื่นคำให้การแต่ว่าขอพิจารณาคดีใหม่เนี่ยกฎหมายไม่ได้ระบุไว้โดยเฉพาะแต่เราควรจะเขียนเหตุสมควรต่างๆที่ศาลควรจะอนุญาตให้พิจารณาคดีใหม่เช่นคดีนี้มีทุนทรัพย์20ล้านคดีนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับที่ดินที่มีความสลับซับซ้อนส่งผลกระทบต่อประชาชนเป็นวงกว้างหรือว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับบุตรผู้เยาว์ความผาสุกประโยชน์ของบุตรผู้เยาว์การแบ่งกันเลี้ยงดูบุตรเนี่ยเป็นเรื่องที่ควรจะให้กลับเข้ามาต่อสู้คดีพิสูจน์ความจริงมากกว่าการพิพากษาให้แพ้คดีไปฝ่ายเดียวอันนี้คือ5เทคนิคทางปฏิบัติที่นำมาใช้ในการบรรยายคำร้องซึ่งเพื่อนๆลองศึกษากันดูต่อมาผมแถมให้เกี่ยวกับเรื่องเทคนิคทางปฏิบัติในชั้นศาลนะครับ ในการขอพิจารณาคดีใหม่เนี่ยมีเทคนิคทางปฏิบัติก็คือข้อแรกเลยเนี่ยก่อนที่เราจะยื่นคำร้องขอพิจารณาคดีใหม่ต้องสอบข้อเท็จจริงจากผู้ความให้ครบถ้วนก่อนว่าเรื่องราวที่มาที่ไปเป็นยังไงแล้วข้อเท็จจริงในคดีมีทางต่อสู้ได้ไหมข้อ2นะครับก็คือไปรวบรวมเอกสารที่เกี่ยวข้องไปคัดถ่ายเอกสารต่างๆจากศาลนะครับเพื่อประกอบการทำคำร้องขอพิจารณาคดีใหม่ข้อ3เนี่ยครับก็คือว่าเวลาเรายื่นคำร้องขอพิจารณาคดีใหม่แล้วเนี่ยจะต้องทำคำร้องของงดการบังคับคดีไว้ด้วยนะครับอาจจะเขียนเข้าไปในคำร้องขอพิจารณาคดีใหม่เลยหรืออาจจะทำเป็นคำร้องแยกเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยระหว่างที่ขอพิจารณาคดีใหม่เนี่ยปรากฏว่าเดี๋ยวโจทก์ก็ไปดำเนินการบังคับคดีตามกฎหมายนะเราก็จะได้รับความเสียหายเอาบ้านเราขายทอดตลาดไปยึดทรัพย์ไปอายัดเงินเดือนเรานะครับข้อ4ก็คือว่าคำร้องขอพิจารณาคดีใหม่ไม่ใช่คำร้องฝ่ายเดียวเพราะฉะนั้นจะต้องมีการวางเงินค่าธรรมเนียมศาลค่าส่งหมายต่างๆด้วยนะครับข้อ5คำร้องขอพิจารณาคดีใหม่เนี่ยเวลายื่นเข้าไปแล้วเนี่ยต้องมีการไต่สวนคำร้องเพราะฉะนั้นในวันนัดวันแรกเนี่ยจะต้องเตรียมพยานหลักฐานต่างๆไปให้พร้อมนำสืบนะครับว่าทำไมเราถึงขาดนัดมีแนวทางต่อสู้คดียังไงเอกสารหลักฐานอะไรที่ไม่มีอยู่ในมือก็สามารถขอหมายเรียกพยานเอกสารหรือพยานวัตถุมาได้ เหมือนกับการนำสืบคดีปกติเลย แล้วสำหรับเคล็ดลับข้อสุดท้ายก็คืออย่าลืมเช็คใบแต่งทนายความนะครับ การขอพิจารณาคดีใหม่เนี่ยจะต้องมีการระบุไว้ในชัดเจนว่าให้สิทธิทนายความในการขอพิจารณาคดีใหม่ได้ ถ้าไม่ได้ระบุไว้ อันนี้ไม่สามารถยื่นคำร้องขอพิจารณาคดีใหม่ได้นะครับ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 62 แล้วก็วันนี้ผมได้เอาตัวอย่างคำร้องขอพิจารณาคดีใหม่มาให้ดูทั้งสองตัวอย่างนะครับ เป็นแนวทางในการทำงาน เพื่อนๆลองดูครับ แล้วก็หากดูไม่ทันก็กด stop ไว้ก่อน สำหรับวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการขอพิจารณาคดีใหม่ เทคนิคทางปฏิบัติการบรรยายคำร้องแล้วก็ข้อกฎหมายระยะเวลาในการยื่น ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆและผู้รับชมทุกคนหากถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่อง srisunglaw เพื่อติดตามสาระน่ารู้เช่นนี้ต่อไปด้วยนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนที่ฟังคลิปแล้วยังตามไม่ทัน ต้องการไปดูรายละเอียด ต้องการดูคำพิพากษาฎีกาหรือคำร้องต่างๆ ฉบับเต็มเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ในเว็บ srisunglaw ที่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างเนี่ยนะครับพิมพ์เข้าไปแล้วก็กด search หาบทความว่าขอพิจารณาคดีใหม่ก็จะพบบทความที่ผมเขียนแนบคำพิพากษาศาลฎีกาเทคนิคทางปฏิบัติแบบละเอียดไว้ไปติดตามรับชมกันได้นะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ